อืม
อันนี้ยังไม่ใช่วูบแต่
มันเป็นหมานอนกันเนี่ย
วูบคือมันจะยุบมันในหมดเนาะ
นี่มานอนกัน ปลูกออกเอามันออกดีนะ
ครับ
แต่ถ้าว่าไอ้ถึงไอ้อันนี้มามันจะยุบลงคนเดียวมันเลยละ คือปีแล้ว ปีแล้วนะมันคล้ายๆก็ว่ามันเป็นอะไรโรควูบอะ โรควูบตรงตรงจุดนี้ปุ๊บ พอปีนี้มาปลูก
มีที่เก่าแล้ว
มีที่เก่านะคือว่าแบบแบบจะเป็นโรคละมันจะตาย ถ้าปีหน้าปลูกแหมันก็จะสภาพเนี้ย
แต่ก่อนแรกๆนี่ดีนะขี้ไก่นะใครไม่ใส่ขี้ไก่ไม่ดีแล้วใส่ขี้ไก่ดีดีดีพอใส่มาหลายเข้าหลายเข้าขาดทุนกันเบ้อเบ้อ โอ้ยถ้ามันลดได้มันดีขี้ไก่มันมามันมันหลายอย่างโรคตามมาเออ ก็มันดีทรงมันดีนะถ้าทรงมันดีมันใหญ่อีกหน่อยมันก็ ถ้าทรงมันดีมันถึงไปดี ปีนี้ไม่มีการซื้อขี้ไก่เยอะเกิน ก็แค่หัวเราะเขาปีหอมเราไม่นั่นเขาถามว่า ปีนี้หอมผมทำไมงาม หอมผมทำไมดี เขาก็ใช้ไงไฟมันผสมนี่นะ
อ๋อผสมกับสารปรับสภาพดินของเราเนี่ยนะ
เนี่ยคือเรียกว่าทรงมันดีไง อันนี้ไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะมันจะขึ้นมาอีกโอ้ยนี่ได้เดือนนิดเดียวดีแต่วันนี้ไม่ได้สอนอะไรเนี่ย เพราะดินที่นี่แต่ก่อนนี้เขาเช่า ให้แมวเช่าทำ เอ่อมะเขือเทศเนี่ย จากนั้นมามันก็เสีย Bcom กันแน่มีมีส่วนเดียวเนาะ
ที่นี่ดีกันไล่ที่นี่
อันนี้เราไปดูตัวเล็กเนี่ย
หัวลงเยอะ
มันไม่ซีดเนี่ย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 สีมันจะ เข้ม สีมันจะเข้ม อืม ช่วงต้นมันจะฟอร์มดีเห็นไหม เนี่ยเนี่ยทรงต้นแล้วก็หัวเวลาแตกเนี่ย มันจะแตกได้หลายหลายหัว แล้วก็ สี สีหอมแก่เนี่ยมันจะแชทขึ้นมาไม่ซีดเนี่ย เนี่ยเวลาเก็บแล้วมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกเนี่ย แต่ห้าเจ็ดถึงสิบเลยบางทีอะ ถ้ามันแตกไม่ดีมันจะมีสามสี่สองสามสี่อะไร